ครับพี่ที่เป็นถังดำๆนี่เป็นถังหยังครับผม
ถังหมัก เป็นพวก ยาสมุนไพร
อ๋อ
หมักลูกยอกับบอระเพ็ด
ครับ
ใส่กากน้ำตาล
ครับผมคุณสมบัติเป็นจังไดครับ
เพื่อเฮ็ดให้แพะ เป็นการฆ่าพยาธิ
อืม
แล้วก็เฮ็ดให้แพะแข็งแรง
ครับผม
เจอลมเจอ ฝนมันก็ สู้ได้
อ๋อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับผมอันนี้คือสูตรน้ำหมัก
เฮาก็สิ
ลูกยอ
บ่ค่อยได้
นะ
รักษาปานใด
ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอขุนหาญครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมฟาร์มแพะนะครับอยู่นี่ซึ่งเป็นมือใหม่นะครับกระบ่ใหม่ปานใดครับเฮ็ดได้เป็นปีนะครับอยู่นี่เลี้ยงสัตว์ทุกอย่างครับมีงัวนะครับมีควายมีแพะมีแกะนะครับแต่ว่าที่เด่นๆอยู่นี่คือแพะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวสิมีเนื้อหาจังไดแน่นะครับเฮาสิไปคุยกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนำกันนะครับว่าแม่นจังไดจังเฮ็ดใหญ่โตแห้งขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเฮาจะไปชมคลิปนำกันครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านหูจักนะครับ
ผม นายชัยศักดิ์ตั้งเกียรติขุนหาญเป็นคนขุนหาญโดยกำเนิด
ครับ
ชอบเลี้ยงสัตว์ ก็เลี้ยงเบิดคุแนวก็เลย
ครับ
คิดว่า อยากเลี้ยงแพะมัน
ครับ
การตลาดก็มี
ครับ
คือว่า ผมก็อายุหลายแล้ว หาแนวเฮ็ดให้มันได้เป็นการออกกำลังกาย
อืม
ตอนเฒ่า
ครับผม
ก็บ่ได้คิดว่า สิเลี้ยงให้มันเป็นลำเป็นสันดอกแต่ว่า เกิดจากความมัก
ครับเกิดจากความมักเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับก็เลยได้มาเลี้ยงแพะเริ่มต้นกับการเลี้ยงแพะนี่โดนหรือยังครับ
ได้ปีหนึ่งครับ
ประมาณปีหนึ่ง
ครับ
นะครับเริ่มต้นนี่เอามาที่แรกนี่จักโตครับผม
ประมาณ โต บอกับประมาณ50-60นี่แหละ
ครับ
แล้วก็มันสิมี บอสีแดงอีก20กว่า
อืม
30โต
กับประมาณสัก
70-80ล่ะ
70-80โต
ครับ
นะครับปัจจุบันนี่มีประมาณจักโตครับ
นาที คือสิ120
ประมาณ120คัน80ก็มีผลผลิตออกมาตั้ง40โตแล้ว
ครับ
ครับภายในระยะเวลาปีหนึ่ง
ครับ
ในการเลี้ยงแพะครับเอาเป้าหมายนี่เฮาวางไว้จังไดครับกับการเลี้ยงแพะของเฮานี่
ก็บ่ได้มีเป้าหมายหยังก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ
เลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
นะครับออกแม่แพะลูกไปเรื่อยๆนี่ละ
เพราะว่ามีที่อยู่ติดหนอง
อืม
ที่หนองน้ำ
ครับ
ปลูกหญ้า ที่ก็ประมาณ100กว่าไร่
โอ้ ที่100กว่าไร่
ปลูกหญ้าเบิดทุกอย่างปลูกแพงกุลาปลูกเนเปียปลูก ลูซี่ปลูก กินนี่
ครับ
ปลูกเบิดเกือบเบิดกุยาง
กับเบิดทุกอย่างเนาะครับเนาะครับบัดนี้การเลี้ยงแพะนี่ยากบ่ครับ
ก็บ่ได้ดูแลยาก ให้อาหารสองเวลา
ครับ อืม สองเวลานี่คือเป็นเช้าแลงบ่ครับ
เช้ากับแลง
เช้ากับแลงปกตินี่แพะนี่เพิ่นกินอาหารประเภทใดครับผมเป็นหลัก
หญ้า
กินหญ้า
เอาหญ้าแล้วก็มีอาหารเสริมพวก
อืม
อาหาร
เป็นอาหารข้นเป็นอาหารข้นเนาะ
หัวอาหาร อาหารคน
ครับสำหรับแพะนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ให้กินหญ้าแล้วก็ กับอาหารข้นนะครับในการเติบโตของเพิ่นเนี่ยในวงจรชีวิตของเพิ่นเนี่ยเพิ่นท้องประมาณอายุเท่าไหร่ครับเพิ่นถึงได้ผสมได้ท้องนี่ไหมครับ
ผสมแล้วท้อง
ครับ
ก่อนคลอดก็ใช้เวลาประมาณ5 เดือน
อืมครับคือแพะนี่เพิ่นตั้งท้อง5เดือน
ครับ
ครับแล้วก็ได้คลอดครับประมาณเพิ่นโตเต็มที่นี่ประมาณอายุเท่าใดเนาะ
โอ้โตเต็มที่นี่
ครับ
โตเต็มที่ผมว่าก็ น่าสิ2 ปี
อืม2 ปีครับบัดนี้เพิ่นสามารถตั้งท้องได้เนี่ยอายุประมาณเท่าใดเนาะแพะสาวเนี่ย
ตั้งท้อง อยู่นี่ ให้ผสม อย่างเร็วที่สุดก็ประมาณ8 เดือน ถึงปีหนึ่ง
อืม 8 เดือนถึงปีหนึ่งเพิ่นก็สามารถผสมพันธุ์ได้แล้วครับผมแล้วก็ท้องอีก5 เดือนเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็ออกมานะครับออกมาก็จะเป็นลูกแพะน่ารักนะครับน่ารักน่าสดใสนะครับเอาเว้าถึงเรื่องตลาดแพะตลาดแพะซุมื้อนี่เป็นจั่งใดครับ เฮามีตลาดแนวทางการตลาดแบบใด
ผมก็ยังไม่ทันได้ขายแต่ว่าศึกษาจากพรรคพวก
ครับผม
ในเครือข่ายเขา ตอนนี้แต่ ตอนผมเริ่มเลี้ยงใหม่ๆ ตลาดแพะเนื้อ พ่อค้ามารับก่อนโควิด ก็กิโลหนึ่ง130 140
ครับผม
หรือบางเจ้าก็150แต่หลังจากโควิด
อืม ครับ
ปรับ การเดินทาง ไปต่างประเทศส่วนมากแพะ ตลาดมันอยู่ต่างประเทศ
ครับ
อยู่เวียดนามอยู่ กัมพูชาอยู่จีน
ครับ
แต่หลังจากโควิดมัน การเดินทางมัน ยากขึ้นก็เลย เหตุให้มีค่าใช้จ่ายสูง ราคาก็ตกลงเหลืออยู่100เศษ
ครับผม ก็ช่วงนี้ก็ตามยุคตามเศรษฐกิจเนาะครับเนาะราคาก็บ่ได้
ตาม อัตภาพ
ครับบ่ได้ดีมากคือเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับ ตลาดแพะ ครับพี่ครับสำหรับโรงเรือนอยู่นี่นะครับคือได้เฮ็ดมาตรฐานแห่งนะครับ
การ ที่ เฮ็ดมาตรฐานก็เพราะว่าผมเป็นคนมักเฮ็ดหยังให้มันถาวร
ครับผม
เฮ็ดหยังให้มัน จบเทื่อเดียวบ่อยากเฮ็ดหลายเทื่อ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งผม เดิมที่ผมเป็นโรงเลื่อยนำ
ครับ
ไม้มันก็มีหลาย
อืม
แต่ว่าที่บ่ใช้บ่แอมคางเป็นไม้นี่เพราะว่า
ครับ
มันการทำงานมันยาก
อืม
ถ้าเอาเหล็กใช้แล้วเวลามัน ชำรุดมันก็ซ่อมแซมง่าย
ครับผม
มันบ่หักมันแค่ออกๆก็ ใช้ได้ที่นี่ความสูงของโรงเรือนผมก็ บ่ได้สูงมากมายก็แค่1.50 เมตร
ครับ
พอแต่บ่ให้มีแอมโมเนีย ย้อนขึ้นไปเพื่อทำลายสุขภาพแพะ
อืม
แพะนี่เขาเป็นสัตว์สะอาด
ครับ
หลังจากที่อาหารดีแล้ว สุขภาพที่ดีก็เกิดจากความ สะอาด
ครับ
บ่ให้มีแอมโมเนีย
อืมครับ โรงเรือนนี่ก็เป็นก็เลยจำเป็นต้องยกสูง
ก็จำเป็นต้องยกสูง
ครับออกจากพื้นนะครับอยู่นี่เพิ่นยกสูงจากพื้น150เซนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโรงเรือนจากที่พ่อแม่พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับโรงเรือนอยู่นี่นะครับเป็นขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่นี่ใส่พื้นที่เนี่ย ประมาณเท่าไหร่ครับพื้นที่ของโรงเรือนนี่ครับ
โอ้ ความยาว
ครับ
ก็ประมาณ40 เมตร
ความยาว40เมตรนะครับ
ครับ ความกว้างก็
ครับ
น่าจะประมาณ1 ไร่ไร่กว่าๆ
ไร่กว่าๆนะครับพื้นที่อยู่นี่นะครับเพิ่นใส่นี่สำหรับโรงเรือนนี่
ครับ
ผมเบิ่งจากสายตานะครับพ่อแม่พี่น้องครับน่าจะ โอ้เพิ่นว่า40เมตรนะครับความยาวนะครับความหนากว้างกับกว้างแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าเนี่ยน่าจะยาวกว่านั้นนะครับเพราะโรงเรือนเพิ่นใหญ่แห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังคานี่ใส่สันไทยแม่นบ่ครับ
แม่น
หลังคาสันไทยนะครับ
เป็นสักชีต
ครับบ้านนี้โครงสร้างนะครับโครงสร้างด้านบนเนี่ยก็คือจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นเสาซีเมนต์นะครับแล้วก็ปูด้วย พื้นไม้ครับพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ อยู่ขึ้นสาม
ยกครับผมนะครับแล้วก็มี เป็นการล็อกเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับเป็นการล็อกนะครับแต่ละช่วงนี่คือเฮาแพะนี่คือแต่ละช่วงอายุบ่ครับหรือว่าแต่ละสายพันธุ์ที่เฮากันไว้
แต่ละสายพันธุ์
แต่ละสายพันธุ์
ครับ
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ก็แบ่งออกทั้งเบิดนี่เป็น
มีสองข้างข้างฟังพุ่นนี่ผมเลี้ยงแกะ
อ๋อ ครับ แกะกันยังมีอีก ครับ
ตอนนี้แกะอยู่ประมาณ20กว่า
ครับ
แม่
อืม ครับ โรงเรือนนี่แบ่งออกเป็นสองฝั่งเนาะครับเนาะฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นเลี้ยงแกะนะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นเลี้ยงแพะนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ เพราะว่าแกะเขาอยู่ในดินได้
อืม ครับ ตัวนี้จากที่เห็นนะครับก็น่าจะแบ่งออกเป็นสามล็อกนะครับ
ตามหลอก
สามล็อกนะครับเพื่อง่ายต่อการจัดการครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าคร่าวๆเดี๋ยวว่าในโรงเรือนนี่ใส่งบเบิดประมาณจักบาท
โอ้
มา
ผมบ่เคยได้จดเบิ่งจักเทื่อว่ามันจัก
บ่ได้เคยได้โจทย์นะครับแต่ว่ามาตรฐานแห้งเอาง่ายๆว่า
เฮ็ดก็ ถึงยามสร้างนั่นสร้างนี่ก็บ่เคยได้ร่วมเพราะมันเบิดหลายปานใด
ครับผม ครับอันนี้คือโรงเรือนนะครับโรงเรือนที่ใหญ่โตของเพิ่นนะครับ ที่เห็นในรางอาหารนี่คือเป็นแพงโกลาแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแพงโกลาแห้งนะครับปลูกประมาณจักไร่ครับแพงโกลาอยู่นี่
แพงก็ได้ 12 ไร่
12ไร่
ครับ
นะครับ
โอ้20 กว่าไร่ทั้งพี่อีก
อืม20กว่าไร่กินเขียวโอเบิร์ตจนว่าได้เฮ็ดแห้ง
ตัดโค่นมันตัวนี้
อ๋อ คือตัดเตียนจังซี่บ่ครับ
ครับ
ตัดเตียน
ตัดเตียนเพื่อบ่ให้เขาขึ้นกอ
อ๋อใบเขาขึ้นกอครับก็คือบัดนี้หลายแห้งเขาก็เลยเอามาตากแดดให้เป็นแห้งไว้
ครับ ครับ
นะครับ ปกติเราคันตากแดดแบบนี้ใส่ได้โดนบ่ครับกินได้โดนบ่
โอ้กินได้ตลอดคือเฟื่องนะ
อ๋อคือเฟืองนะครับ อันนี้นะครับแต่ว่ากะกินดีแม่นบ่ครับแห้งๆแบบนี้กินดี
ดีครับดีเพราะว่ากินพวกแห้งเนี่ยมันไปช่วยย่อย
อ๋อ
เฮ็ดให้ระบบ การทำงานของกระเพาะ
ครับ
มันดีขึ้น
อืมนะครับนอกจากอาหารคนก็ยังมีอาหารแห้งอาหารหยาบเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับดูแลหลากหลายกันไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือ โรงเรือนนะครับแล้วก็สีทายให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่คือรู้สึกว่าใหญ่โตแห้งนะครับใหญ่โตแห้งนะครับอยู่ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมี เลี้ยงงัวอีก นะครับ
มีงัวมีควาย
มีงัวมีควายอีกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคนคนนี้ก็คือมักเลี้ยงสัตว์นะครับเอาทุกอย่างนะครับที่ว่าที่เลี้ยงได้นะครับ ครับพี่ที่เป็นถังดำๆนี่เป็นถังหยังครับผม
ถังหมัก เป็นพวก ยาสมุนไพร
อ๋อ
หมักลูกยอกับบอระเพ็ด
ครับ
ใส่กากน้ำตาล
ครับผมคุณสมบัติเป็นจังไดก่อนครับ
เพื่อ เฮ็ดให้แพะ เป็นการฆ่าพยาธิ
อืม
แล้วก็เฮ็ดให้แพะแข็งแรง
ครับผม
เจอลมเจอ ฝนมันก็ สู้ได้
อ๋อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับผมอันนี้คือสูตรน้ำหมัก
เท่ากับ
ลูกยอ
บ่ค่อยได้
นะ
รักษาปานใด
ครับผม อันนี้คือเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่ง
ครับ
ครับลูกยอกับอิหยังก่อนครับ
บอระเพ็ด
ลูกยอกับบอระเพ็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
บ้านเฮาเกินว่า
อัตรา เครื่องข้อห่อบ่ครับ
เครื่องก็ห่อ
เครื่องข้อห่อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอัตราส่วนนี่เท่าใดครับต่อถังเฮานี่
แล้วแต่เฮาหาได้หลายได้น้อยก็ใส่ไว้โลด
อ๋อ อ๋อบัดนี้กากน้ำตาลเนี่ยเฮาใส่อัตราเท่าใด
กากน้ำตาลก็ใส่ ถ้าถังซ้ำนี่ก็ประมาณ8 กิโล
ครับ8 กิโลนะครับอันนี้ถังอันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก100 ลิตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับถังที่ ทั้งฟาร์มเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือ ให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งนะครับอันนี้คือบอระเพ็ดนะครับแล้วก็เพิ่นหั่นนะครับเป็น แล้วก็ลูกยอนี่คือทั้งนี้เพิ่นใส่เบิดลูกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเวลาเฮาใส่นี่เฮาเฮ็ดจังไดก่อนครับอัตราเฮาได้ไปเจือจางหยังบ่
ใส่
ครับผม
น้ำ คู่หนึ่ง10 ลิตรใส่ประมาณสัก3 ช้อน
อ๋อ
3 ช้อนโต๊ะ
ครับน้ำหมัก3 ช้อนโต๊ะครับแล้วก็ต่อน้ำเปล่า10
น้ำเปล่า 10 ลิตร
ลิตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือ วิธีการใส่ของเพิ่นนะครับใส่เราเป็นจังไดครับอยู่นี่ได้ผลดีบ่
ก็แข็งแรงดีครับแพะ
แพะก็แข็งแรงดี
ครับ
ครับเราสามารถเอาไปใส่กับงัวกับหยังได้บ่คิดว่า
ได้คือกัน
ได้คือกัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นยาทายพยาธิครับพ่อแม่พี่น้องครับที่เพิ่นทั้งฟาร์มเพิ่นเฮ็ดนะครับใส่ทายพยาธิแล้วก็เสริมสร้างให้เมื่อบ่มีพยาธิแล้วนะครับเฮ็ดให้แพะแกะอยู่นี่แข็งแรงขึ้นกว่าเก่านะครับแล้วก็ลดการ จ่ายเงินโดยการรักษาพยาบาลได้ไปหลายเติบแม่นบ่ครับผม
ครับ
ครับผมอันนี้คือ น้ำหมักลูกยอแล้วก็บอระเพ็ดนะครับที่ทางฟาร์มประเทศใส่เองครับครับพ่อเฮาได้ส่วนผสมทั้งหมดแล้วครับเฮาหมักไว้ดนปานใดครับ
แห้งโดนแห้งดีครับแต่ว่าอายุจากหลังจากหมักได้เดือนหนึ่งก็เริ่มใช้งานได้
อ๋อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากหมัก1 เดือนนะครับสามารถเอามาใส่งานได้นะครับเก็บไว้โดนเท่าใดแม่นดีเท่านั้น
ครับ
นะครับอันนี้คือ สูตรของฟาร์มเพิ่นนะครับเฮ็ดใส่กับแพะกับแกะกับงัวนะครับ
พ่อแม่พี่น้องครับ
คันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจมือใหม่นะครับสำหรับการเลี้ยงแพะนี่ พี่สิแนะนำแนวใดครับ
เริ่มแรก ต้องอยู่ที่ ใจก่อน
ครับผม
ว่ามักบ่ ไปศึกษาจากคนที่เขาเลี้ยงมาก่อนไปเบิ่งแล้วก็มาชั่งใจเจ้าของว่ามักอีหลีบ่
ครับ
เพราะว่ามันสิเป็นภาระ
อืม
แพะเป็นสัตว์ที่สะอาด
ครับ
แล้วก็ แข็งแรงทนทานแต่ว่าเปราะบาง
ครับ
คือถ้าป่วยแล้วรักษาบ่ถูกปุ๊บ ไปทันที
อืม
ตายไว
ครับ ครับผม
อันดับแรกคือถ้าเฮามีจิตใจที่ ฮัก เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ พยายามที่สิเสาะ แสวงหาวิธีการเลี้ยงจากผู้ที่เขา เลี้ยงมาก่อน
ครับ
ส่วน ระบบจัดการนั่นต้องค่อยๆเฮ็ดค่อยเฮ็ดเฮ็ดไปตามอัตภาพ
อืมครับผม
บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดใหญ่โต เลี้ยงจากน้อยไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่าแพะนี่ เขาออกลูก ตั้งแต่โตหนึ่งจนถึง5 โต
โอ้ มีสูงสุดถึงแฝดห้า ครับ
มีแฝด5 โตก็มีเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่
ครับผม
มีพรรคพวก อยู่ อุบล
ครับ
ของชายที่
ครับผม
เพิ่นคลอดลูก5 โต
ก็ลูกค้าโตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจาก ตัวหนึ่งนะครับไปจนถึงหาตัวอันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าเนาะนะครับเพิ่มมูลค่า
แต่ว่าต้องเสริมนมได้บัดนี้
ครับผม
การสมมติว่าลูกหลายโตเราก็ต้อง เอานมเสริม
อืมครับ ก็คือแม่อาจจะมีน้ำนมบ่เพียงพอ
ครับ
ครับเฮาก็มีการเอานมเสริมให้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมีความสนใจอยากมาศึกษาดูงานมาเยี่ยมมาชมฟาร์มเฮามาได้บ่ครับ
มาได้เลยครับ
ครับเอาบอกพิกัดเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับ
อยู่ บ้านหนองแหลง
ครับ
อยู่ติดหนองสีเลย
อยู่ติดหนองสีครับ
ครับ
ครับอยู่
ก่อนถึงวิทยาลัยอาชีพ
อ่ะ อ๋อครับก่อนถึงวิทยาลัยการอาชีพขุนหาญครับพ่อแม่พี่น้องครับก็สามารถแวะมาเยี่ยมมาชมเนาะครับเนาะไปบ่ถึงมาบ่ถึงมีเบอร์ให้เพิ่นบ่ครับ
ครับ ครับ 081 879 2182
ครับผม ครับ ไปบ่ถึงมาบ่ถึงก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้นะครับ มื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่เติ้งนะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมฟาร์มแพะเพิ่นจริงๆก็มีหลากหลายนะครับทั้งแพะทั้งแกะแล้วก็งัวแล้วก็ควายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่นี่นะครับกะผู้ใดสนใจกะพันหญ้ามีพันหญ้าพอได้แบ่งได้หยังบ่ช่วงนี้
ครับอยากได้ก็พอได้อยู่ครับ
พันหญ้าเนาะ พันหญ้านะครับอยู่นี่มี แพงโกลาที่กำลังดังๆนะครับที่เพิ่นมีหลายอยู่นี่นะครับแล้วก็รวมถึงเนเปียนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็อยากแบ่งอย่างนั้นก็โทรมาแพะแกะมื้อนี้เฮาแบ่งบ่ เพิ่นมีแบ่งไปเลี้ยงบ่
ก็ ตัวแม่น่าสิต้องเป็นปีหน้า
ตัวแม่ก็ต้องเป็นปีหน้า
ครับให้มีความพร้อมก่อน
ครับผม
ตอนนี้ ของฟาร์มเองก็ยังบ่ทันหลายพอ
อ๋อเป้าหมายเอาจักแม่บอกง่ายๆ
อย่างน้อยก็ต้องจัก300
เป้าหมายนะครับอยู่นี่จัก300โตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวจังใด ฟาร์มเพิ่นมีความคืบหน้าจังใดนะครับผมสิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมอีกเทื่อนึงนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณพี่เติงครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ได้คุยกับพี่เติงนะครับเจ้าของฟาร์มแพะเพิ่นนะครับฟาร์มแพะแห่งนี้นะครับมีเนื้อที่120ไร่ประมาณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีการเฮ็ดโรงเรือนขนาดใหญ่นะครับอยู่นี่นะครับโรงเรือนทั้งเบิด3โรงเรือนนะครับเป้าหมายก็คือเป็นฟาร์มแพะที่มาตรฐานนะครับแล้วก็สามารถเป็นแม่ข่ายให้พี่ให้น้องได้นะครับคันพ่อแม่พี่น้องนะครับมีความสนใจนะครับก็สามารถมาศึกษาดูงานนะครับมาเยี่ยมมาชมนะครับหรือว่ามาสอบถามวิธีการเลี้ยงนะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับอยู่นี่เพิ่นก็พร้อมเสมอนะครับคันพ่อแม่พี่น้องนะครับมีความสนใจก็อย่าลืมนะครับ มาเยี่ยมมาชมนะครับหรือว่าสอบถามโทรมาสอบถามเพิ่นก่อนก็ได้นะครับมื้อนี้นะครับผมบารุซิเกตครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ